สวัสดีจ้า อันนี้เข้ากันมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ กับแหวนรุ่นทนไฟนะคะ เข้ามาอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แหวนทนไฟนะคะ ทั้งหมดของทางร้านนะ เข้าเพิ่มแล้วนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 2 4 6 8 10 11 นะคะ 11 แบบด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ แหวนปอกมีดนะคะ ตัดลายนะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ วงนี้ 8 มิลนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะที่สำคัญค่ะ มีตอกตาทุกวงนะคะ นี่เลยสวยไหมสวยนะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ 6 มิลนะคะ ใครชอบวงเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เข้าแล้วนะ ตามคำเรียกร้องเลยจ้า นี่เลย นี่ชอบแบบไหนนะ ก็บอกโอมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอลองโพสต์ให้นะคะ ชอบแบบไหนนะ นี่เลยค่ะ รุ่นทนไฟนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะ นี่เลยค่ะ ใครไม่มีนะ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไม่ไหวเลยค่ะ สวยมากๆ นี่เลยเห็นไหมคะว่า นี่เลยค่ะ นี่แหวนปอกมีดนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ยสวยนะคะ ตอกตาแบบอุ้ยนี่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ตัดลายสวยๆเลยนะคะ นี่เลย นี่นะ สวยมากมายเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ โอ้ยสวยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่เลย นี่นะคะ จะเอาแบบไหนนะคะ ชอบลายไหนนะคะ แต่อันนี้ที่เข้าใหม่เนี่ยมันมีวงใหญ่สุดคือ 67 ด้วยนะ คือแบบใครที่นิ้วใหญ่นะคะ สามารถใส่ได้ที่สั่งเข้ามาใหม่เนาะ นี่นะคะ เห็นไหม ดูกันชัดๆทุกแบบไปเลยนะคะ เห็นไหม อุ๊ย นี่ค่ะ ขึ้นนิ้วแล้วก็คือแบบจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลย ขอบคุณสำหรับรีวิวของลูกค้าด้วยนะ บอกว่าสีเหมือนแท้มาก นี่ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม อันนี้แบบเก่าเนาะ แบบเก่าก็สวยนะคะ นี่นะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ชอบก็บอกโอมาได้เลยนะคะ